มาดู intro ครับต้นโซโล่ key A minor นะครับเริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่9ลงมาสาย1ช่องที่7 hammer on มา8 2ครั้ง ขึ้นมาสาย2ช่องที่10สไลด์มาช่องที่8แล้วเดินสายเดินหน้าช่องที่10ครั้ง ต่อนะครับ ช่องเดิมครับ10สไลด์มาถึงช่องที่13ถอยหลังช่องที่10ถอยหลังช่องที่8ที่มาสาย3ช่องที่9สไลด์ถอยหลังช่องที่7ครับ9 7แล้วก็มาช่องที่9ครั้ง ตรงนี้ช่วงเนี่ย9 7 9 9 7 9แล้วถอยช่อง7ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ถึงค่อยเดินหน้าช่องที่9ครั้ง ครับ จากนั้นมาใส่3ช่อง7ดัน ใส่1ช่องที่5แล้วมาดันใส่3ช่องที่7ครั้ง คลายลงมา5สาย4ถึง7ลงไปสาย3ช่องที่5 5ทำออกมา7จากนั้นจะเป็นลูกกวาดตรงนี้ลูกกวาดจะเป็นบล็อก A minor ตรงนี้เราวางบล็อกสาย3ช่องที่9สาย2ช่องที่10ตรงนี้เราดิดกวาดมา บล็อกสาย1จะเป็นช่องที่8ทำให้ออกมา10แล้วก็ pull off มาช่องที่8สาย2ช่องที่10ประมาณนี้ ต่อแล้วครับ สาย2ช่องที่8ทำให้ออกมา10สาย1ช่องที่8อีกครั้ง แล้วมาดันสาย1ช่องที่10ดันขึ้นเสียง ขาลงมา pull off ช่องที่8สาย2ช่อง10แต่น่าจะเป็นช่วงนี้จะต่อเนื่องกันเลยนะครับสาย3ช่องที่7สาย1ช่องที่5สาย3ช่องที่7ตรงนี้มันจะคลายลงมา เนี่ย7 6ก็ pull off มาช่องที่5สาย4นี่จะเป็น chromatic 7 6 5สาย5ก็จะเป็น7 6 5สาย6ก็จะเป็น8 5 จะดีดค่อนข้างเร็วนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วไอ้นา
มาดูต้นโซโล่กลาง มีกีตาร์สองตัวโซโล่ส่วนกันนะครับมาดูตัวแรกก่อน เริ่มต้นบล็อกข้างในเลย A minor ข้างใน สายหนึ่งช่องที่17แล้วก็นิ้วนางสายสองช่องที่20ดัน3ครั้ง1 2 3จากนั้นดันสาย2ช่องที่20คาไว้ ดันแล้วก็เป็นดีดสายหนึ่งช่องที่17 2ช่อง20ปกตินะครับไม่ดัน17 3ช่องที่19 17มาจบที่สาย4ช่องที่19มานี่ครับแรกดันมาก่อน3ครั้ง จากนั้น ชุดต่อมามาดันสาย1สาย2ช่องที่15 2ครั้ง ครับสายเป็นสายคู่1สาย2ถอยไปถึง13 15 13ก็สั่นสายค่อนข้างแรง จะต่อเนื่องเลยนี่ค่อนข้างเร็วนิดนึง เหมือนเราพุนออฟกลับมาช่องที่13ได้เลยครับ15กับ13แล้วเป็นลายน้ำหมีสั่นสายค่อนข้างโหดมาก ต่อนะครับก็จะประดันชุดเดิมสาย1สาย2ที่15และชุดแรกค้างยาวนิดนึงแล้วมาต่อ2ค้างลงมา13 15แล้วมาดันสาย2ช่อง13ที่เราจับมา เนี่ย ดันขึ้นดันถ้าเป็นเสียงช่องที่15ช่องที่15นะครับช่อง13นะแล้วมาลงช่องที่15ค่ะนะคะ13 15แล้วมาสาย3ช่องที่14 จากนั้นครับ มา สาย3ลงที่12ทำออนมา14 2ที่13ที่มาสาย3ที่14พอลงชุดนี้จะเป็นสายคู่ A minor สาย1ช่องที่12สาย2ที่13ประมาณนี้ แล้วขึ้นมาสาย4สาย3ช่องที่14 12 4เราลงมาสาย2ที่13 15 13แล้วกลับขึ้นมา14สาย3 2จากนั้น ชุดต่อมาก็จะเป็นสาย4ช่องที่12ครับออน14สาย3ช่องที่12ขึ้นมาสาย4ช่องที่14เป็น chromatic 13 12 10แล้วก็มาช่องที่12สาย4สไลด์มาถึงช่องที่14ลงมาสาย3ช่องที่12สาย4ช่องที่14 12สาย3นะ ต่อเลยครับต่อสาย3มันจะเป็นช่องที่เราคาไว้ช่องที่12ครับออน14 2ที่13สาย3ที่14ลงมาสาย2ที่13 15 7สไลด์ตรงนี้สไลด์มาประมาณถึงช่องที่10ตัวนิ้วชี้จะมาทาบตรงนี้เป็นบล็อก A minor ช่องที่17สาย1สาย1ที่17สาย2ที่17เป็น2ครั้ง มาตรงนี้จะมาช่องที่20นะตรงนี้10 17กับ20มาสาย1ช่องที่17ครั้ง สาย2ช่องที่17ดี2ครั้ง แล้วมาดันช่องที่20ลงไปสาย1 17 2 7 20ดัน ตรงนี้จะได้2ชุด ประมาณนี้ครับ มาดูโซ่ชุดต่อมาครับแต่โซ่ชุดตะกี้นี้แต่สไลด์มาครับ สไลด์ตรงไหนก็ได้สไลด์2ครับมาถึงช่องที่13 10แล้วช่องที่10เหมือนเดิมสไลด์ไปถึงช่องที่13 10 8 3ช่องที่9 7มา9 มาต่อครับสาย3ช่องที่7ดัน สาย1ช่องที่5 3ช่องที่7ดัน คลายลงมา push off มาช่องที่5สาย4ช่องที่7ลงไปสาย3ช่องที่5ออกมา7จะสะบัด push off มา5สาย4ช่อง7ตัวนี้สะบัดเร็ว ประมาณนี้ แต่นี้ลูกกวาดเหมือนเดิม มันชุดแรก กวาดลงมาบล็อก A minor ตรงนี้3ช่องที่9 2ช่องที่10 1ช่องที่8แล้วก็ hammer on มาสาย1ช่องที่10 push off 8 2 10จากนั้นชุดจะมาครับดีดสาย3ช่องดีดสาย2ช่องที่10สาย1ช่องที่8 2ครั้ง2 10 8มา10และ push off มาช่องที่8ที่มาสาย2ช่องที่10โทษทีครับตรงนี้ไม่ดัน ที่1ช่องที่10 10คลายลงมาแล้ว push off 8ขึ้นมาสาย2ช่องที่10จากนั้นตรงนี้ก็มาต่อเหมือนเดิมครับบล็อกเหมือนเดิมสาย3ช่องที่7ดัน สาย1ช่องที่5แล้วมาตัวเดิม7 push off มา5สาย4ช่อง10ช่องที่7 6 5 chromatic ไปสาย5ก็7 6 5สาย6ก็จะเป็น8 5